ถามอะไร แต่เช้าเช้าแล้วขายด้วย
ถามพระเอากลางวันมาเที่ยวบ้านเปล่า
อ๋อเราไปรับได้ ดูดูว่าแกงอะไร จะดูว่าแกงอะไร อืม เออ เดิน เดินเหมือนพ่อ ดูขา โหเดินไกลเนาะ
ไปเดินลงสายล่าง ไป เช้า
มาน้องนิ่มมา ทำบุญแล้วหน้าตาสดใสกันนะ
อ๋อจะลงสายล่างเหรอ
อ่าแค่ขีดตาย
น่าสงสารวะ เราเห็นตุ๊กนะ
ไม่หนังสาระน่าภูมิใจ ดูหมาวิ่งเล่นกันนั่น
เออถ่ายหมา เห็นแล้วสงสาร เห็นแล้วคิดถึงคิดถึง
มีแล้วเหรอ ไอ้ยา พวกนี้ไวไฟกันทั้งนั้นเลย แล้วเดี๋ยวเอกกูก็ได้ปั๊มเอก
อ๋อเอกยังเมียเขาบอก
อืม
เหรอ
อือหือหาวอยู่นั่น
ดีหาเงินเก็บก่อนเอออย่า
ยังเรียนอยู่เลยอ่ะ
อืมง่วงลูก
เพิ่งเถอะ
แม่เขาส่งเขาเรียน
เออให้เรียนก่อนเถอะ อย่าเพิ่งไปมี
ลูกพอแล้วโอ้โห
เอาเอาถ่ายอยู่เนี่ยเอา
อ่าไป
อ่าอ่าอ่า
มองหัวลูกโอ้โห ดูนี่เนี่ยคนมารับหลับกันป๋อแปเนี่ย
หน้าดำปีเลยแค่เว้ย
มีแขกเรียกตื่นเร็วหน่อยไอ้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 ยุ่นเนี่ย
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ค่อยๆขี่ไปนะ
แอแง่แง่ละโอ้โห อืม อืม ออกมาแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมจานเนี่ย
พี่แอดเป่าปัดปัดแมลงออก
ไฟนั่นแหละ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวมันไอ้
อืม อืมไม่ร้องเลย
นอน
เฮ้ยหลับเลยวะ
มาตักข้าว
พี่แอดเป่าจับแมลงออกหน่อยเนี่ยเนี่ยอยู่ในผ้านี่อยู่ใน เออเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืม
ตัวเล็ก
ยังไม่ออกเลย
เป็นหน้ามุมผู้หญิงว่ะ เนอะ
อืม
มุมหน้าผู้หญิง
อืม มีการเหล่อีก
หลับเลย
อาสมหยิบไปวาง กินแต่ขนมละกินแต่ขนมละ
นี่หนูเก็บไว้กิน
กินเอาอะไรมั่งกี่อย่างกี่อย่าง
เอาหนูแค่
อันนี้ของผู้หญิงเขาขายนะจะได้รู้เอาเงินคืนเขาได้
อืม
ไม่ได้กินฟรี
ของหนูสี่รวมทั้งหมดสี่บาท
เออ
เพราะหนูดูราคาแล้วเก็บเวท ของไอ้สมเหรอ
แรงแรงง่าย
ของเขาไอ้นี่ ของติมสามบาท หนึ่งบาท
หัวห้อยหัวห้อยแล้วอ่ะหัวห้อยแล้วเว้ย
อืม
อัน
อืม
ลูกอันเกิดเดือนเอ้ยวันธงชัยด้วยนะ
ใช่เหรอ
เออ
หนึ่งกับสองที่ตัวเด็ก
วันธงชัยวันอังคาร
กินน้ำเปล่า
วันดีล่ะ
อืมวันดีด้วย
ผักกาดขาวอย่าไปให้มันกิน
เพราะว่าวันอังคาร
ควรอ่านดิ เล็กเดี๋ยวบอกควรนะ อ่านดิ
อุ้มมันหันหน้าขึ้นเสร็จ
อย่าเพิ่ง
อย่างนั้นตะแคง
ควรอ่านว่าอะไร
ศอก
อืม อืม อืม
รับอะไรดี
เหมือนใครวะ
อืม
ใครวะ
รับอะไรดีรับน้ำอะไรดีคะ
อืมยิ้ม
รับน้ำอะไรดีคะสั่งแล้วไปกระเมล มาดูค่ะรับน้ำอะไรดีคะสั่งแ
อันนี้ใส่อะไร ไม่ต้องใส่ กระเทียม ไม่ต้องใส่
ได้ด้วย ถ้าได้นอน
เอาเสือไม่ต้องไปเก็บไว้ทำไม มีเสือป่ะ
นั่นแหละเด็ดช้าสักแค่สิบบาทเอง
เนี่ย
มันเอาชามมาใส่ใส่
นี่
อืม
พวกคุณกิน กิน กิน เราพวกคุณ กินน้ำส้ม มามาดูอะไรนี่มาดูพวกคุณกินน้ำส้ม พวกคุณกินน้ำส้ม
ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือท่านผู้ชมและท่านที่มีเกียรติที่เคารพครับจากช่วงแรกของ ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณสำหรับการรับชม
หีบเหล็กออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออก
ไม่ไหวไหม ยอมแพ้ ยอมแพ้ยอมแพ้
ให้พระก่อนดิเดี๋ยวจะไปบิณฑบาตไม่ทัน ในเมื่อมันหนักนักยกไม่ออกเอาเหล็กฟาดให้แตกก่อนดีไหม เออเฮ้ย นี่แดงมานี่ดิ ใครเอาวิญญาณไปผูกคอห้อยไว้น่ะ โอ้เหมือนจริงๆเดี๋ยว ถือไม้เท้าให้หน่อย จะยกกล่อง ถ้ากล่องนี้ออกนางคนนี้จะต้องเป็นเมียเราพระพม่าไม่เป็นไรเราเอาเมียได้นี่อืม โอ้โหทำไมมันหนักอย่างนี้วะกูยกครั้งเดียวพอแล้วเว้ย
เสร็จพระสู้เราไม่ได้ต้องเรานี่ไปโกงอาจจะได้เป็นเมีย ฉะนั้นแล้วเราต้องเปิด หัวนางเอ้ยเปิดเลย เรา ยังไงเราก็มีเมียงานนี้ เสร็จ
ไม่เอาไม่เอา
หมดสิทธิ์ นี่ไม่ถูก
ไม่ออกพี่
ไม่ออก ไอ้เหี้ยลิเกใครมันติงตองหรือเปล่า ไอ้แค่ลังเบียร์ลีโอเปิดกันไม่ได้ เบียร์ล่ะลีโอกับฉันเปิดไม่ได้เหรอแค่นี้ก็เปิดเด็กเนี่ยเนี่ย
ฮัเชยฮัเชยฮัเชยอยากรู้จังเลยใครเปิดกล่องฉัน ฮัเชยฮัเชยฮัเชย โอ้ ให้นางเอกจ้า ให้คุณหญิงมาเทืองเหรอ
ไง นี่
ขอบคุณค่ะโอ๊ยจะมอง
นี่ นับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามพี่ยิ้มนะ
โอ้โห
แล้วก้มหน่อยดิ
เฮ้ย เป็นไง
ลุกขึ้นมาแรงผมแดงหน้าขาวถูกใจสาวสาวเสน่ห์พราวหนักหนาพอได้เดินควงก็ลอยหน้าลอยตาสมัยนิยมอย่างว่า ขวัญตาพี่เข้าใจ พี่เองก็ลูกครึ่งน้องอย่าเพิ่งเมินหน้าหันมามองพี่สักคราจะรู้ว่าพี่แค่ไหนลูกครึ่งอย่างพี่ลูกครึ่งแบบไทยไทยพ่ออีสานแม่ตายรวมไว้เป็นพี่คนเดียว โนเฮโนรามามาดงมาไปแล่งตายไปกินสตอน้ำ
ผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่นแฟนจ้าแฟนลืมผม หรือยัง จากไปเสียนานตั้งแต่เลิกจัดรายการให้ฟังคงลืมผมเสียแล้วกระมังลืมหรือยังหรือยังครับแฟน ลืมผมหรือยังครับคุณ เมื่อก่อนเคยหมุนฟังคลื่นวันและคืนฟังเพลงสุขแสน ผมจากรายการเมื่อก่อนคุณฟังครั้งอยู่ต่างแดนคุณจดหมายไปกันเนืองแน่นสมัครเป็นแฟนผมยังไม่ลืม ลืมผมหมดแล้วหรือคุณ ลืม
แรงใจรอยยิ้มพร้อมด้วยเสียงปรบมือต้อนรับจากพี่น้องชาว
ล่องคอผมรอใจปลื้ม
ร้านที่แสนดีครับ มอบความรักความอบอุ่นให้กับทายาทลูกทุ่ง สุรชาติสมบัติเจริญครับ
สนามชัยดินแดนครั้งก่อนผมยังไม่ลืมผมหลั่งน้ำตาอุราแสนปลื้มลืมแล้วหรือภาพแห่งความหลัง ลื ผมลืมเนื้อเลย เปิดเรื่องรับฟังกลับเถิดนะกลับใจ อีกครั้งกลับมารับฟัง เหมือนเดิม
เสียงเพลงในความทรงจำสำหรับท่านกับงานเพลงที่ชื่อ
ได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องจะไม่มองให้หัวใจ เต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเธอถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง ไม่มอง มองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังจะส่องต่อให้ใส่สีที่โลกยกย่องถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวย
หญิงเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าออกให้เจ็ด
ดึงดึง ดึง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 
น้ำเปล่าออกให้เจ็ดแก้ว
น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็นเอามาสองกระบอก
อย่าอย่าหนีกูสิอย่าหนีกู
ก็ขายอยู่ คิดถึงตายหาเลย
ถ่านจะหมดซะแล้ว
สองวันสามวันตุ้มแต่มีเกียรไปฝั่งนู้น
ใครวะ
ทุกล้อมันดิ
ดึงดึงดึงโอ้โห
ผมเป็นแบบว่ามันเบี้ยวลงเบี้ยวลงเลยเว้ย ฮะ เอาจับกระเจียวมันเป็นบ้าจี้เลยฮะดิ เป็นบ้าจี้เลย
มืดมืดมืดย้อนแสงไว้เออ เจ เจ เจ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  เจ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 
เออเป็นบ้าจี้
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ เฮ้ย ไหน โอ้โอ้ my god
โอ้ my god
ตุกทะลึ่ง เดินโบเลย ฮะ
ตาแม่งเริ่มโตแล้ว
เจ เจ
อุ้ยตกใจ
เจ เอ เจ
ตุ๊กดูกระเจียวใหญ่ป่ะ
เจ
แล้วก็อีนั่งกันด้วย
มือช่วยดิช่วยหน่อย
เอามือช่วยหน่อย
คนถ่ายได้ถ่ายเต็มที่หน่อย
ถ่ายน้องหนู
เจียวมันหดนะ
ถ่ายน้องเหรอ
ถ่ายแต่จูอย่างเดียว
ถึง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 
ต้องถอดเสื้อ
น่า โอ้ย เจ๊ อ่า
เออลืมหอมหอมแม่งเลย
อืม
ไอ้เหี้ยมันเสียวเลยนะเนี่ย
คอคอพับคอพับแล้ว
จับนอนที่นอนแล้วก็ถ่าย
ชื่ออะไรนะ
น้องทัน
ฮะ
น้องทัน
ทัน ธัญญาพร ธัญญาพรทางนี้ทางนี้ แปะอยู่นี่เรียกอะไรวะ เรียกแปะเรียกแปะเจก เจก เจกเอ๊ะ เรียกอะไรดีวะ พ่อเรียกเจกลูกเรียกอะไรวะ ฮะ มา
เออ
พ่อเรียกเจก
มองมอง
พ่อเรียกเจก
มองก่อนอย่ามองก่อนมองก่อนมองแม่ไปอ่ะ
ทางนี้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 เอ๊ะจ้า อาเจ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  ดึงดึง ดึงดึงดึง
จี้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 เอวเจียวเจียว แล้วก็แล้วแทงขึ้นจี้ไปที่ทางพอแล้วแทงขึ้นแล้วปัดพุง
นี้ต้องมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยมั้ง อยู่ฝั่งนี้นี่
ฝั่งไหนฝั่งนะ
ก็แดดมันเข้ามาทางนี้
เก็บไปเลยมั้ง ไปปะ
เอ๊ะทางนี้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 อยู่นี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 ่อย่างนี้ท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 างนี้นี่เอ เอเจเจ เจเจเจ อืมเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย ใครวะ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 กระเจียวเลยกระเจียวเลยกระเจียวเลยอ่า เจียวออกมาแล้ว
ไอก็ไม่น่า ไอก็ว่าไอเกลียดจริงเลย นี่ น้องท่านมองทางนี้สิครับ มองนี้อึ๊บ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไกลวะเนี่ยอุ๊ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ย เฮ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอายเขา เหมือนของป้าเลย อืม
อาจารย์อาจารย์กินไหนกินอะไรกินอะไรกินอะไร กินอะไรกินอะไรกินอะไร
ร้อน
ไม่ใช้ไฟที่พิจิตรนี้ป่ะ
ไม่ต้องไปต้องยัง
ดู ดู
ว่ะ แต่แล้วอะไร
จับให้จับกล้องจับกล้อง
ตา
เอ้ยตาหลีแล้วไหม ตาหลีแล้ว หลีตาแล้ว หลีตาแล้ว หลีตาแล้ว
ตาสายไฟนี่ไปใช้ป่ะ
ไฟอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้กินเหล้าไฟโคกน้ำขีดตั้งสูง
ไม่ต้องไม่เยอะเก็บไว้ให้ ที่เก็บผมไม่ค่อยมี
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อะไรไปแจ็คไม่มีแล้วเหรอที่นี่
ยินดิ อ่านดิหนูอ่านดิอ่านดิ ข้าวจะ
อาจ้าจ้าจ้า อาจ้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 า อายา อืม
อ้า
ยา อืมเอ้ยลองไว้ลองไว้ลองไว้จะลองแล้วเว้ยเอ้ยจะลองแล้วเว้ย จะลองแล้วเว้ย เอ้ย เออไม่ลองไม่ลองไม่ลองมาแล้ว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 
ทำไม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  เออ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 กินพุงมากินพุงมา อ่ะเถิบมาอึ๊บเออ เออ ดูหน้าจีไว้หน้านี้เหรอ เออหน้านี้เหรอ
กินดิกินดิหนูกินดิกินดิ
หิวเปล่า
กินดิกินดิหนูว่า
เออ เออทำไมเออเออฟ้องอะฟ้อง
เขาถ่าย
ฟ้องเลยใครทำฟ้องฟ้องเออไปตาเลยมาต้องหนูอ่ะ นะ เออ
น้องท่านน้องท่าน
เออ
โอเค
เหรอเดี๋ยวแม่ตีให้เออ แม่ตีให้ แม่ตีให้ดีเปล่าดีเปล่า แม่ตีให้กิ้ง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 อย่างเงี้ยกิ้ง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 อย่างเงี้ย กิ้งกิ้งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใครอะไรมาจ้องอยู่ไอ้จ้องอยู่ไม่รู้กิ้ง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 
เออยังมีกล้องมาถ่ายหน่อย
กิ้งกิ้งอย่างเงี้ยเออเหรอหนุนปลามาปลามา
ข้าง
อุ้ย เออแม่ติดปลาให้แม่นั่งโมโหปลาตั้งนานเนาะ เนาะ ไม่ทำเนาะ มองกล้องมองแต่จะติ้งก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 ิ้งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะทำว่า มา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  โอ้ไม่เอาเดี๋ยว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  เออไม่เล่นอย่างนั้นเหรอเหรอเออ ตาปืนแล้วเนี่ย เออ ตื่นตั้งนานแล้วนี่เนาะ ว้า แกเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เอ้ยเอ้ย มองเห็นไปเห็นปะไอ้กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้ง อืมอืมเออ เออ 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 อืม อ่า ใครทำหนูฟ้องแม่ดิฟ้องแม่เลย ฟ้องแม่เออ ไอ้จียาจับนมติ๊ดติ๊ดนมเป็นเต้าเลย นมเป็นเต้าเลยอยากจะแช่นมอ่ะเนี่ยนมนมเป็นเต้าเลย
เออนมมือนมมือนมมือ
เอ้ยนมเป็นเต้าเลยเนี่ยตองกลางด้วยเนี่ยเห็นไหม เอออายเปล่า อายเกาเปล่า ไอ อายเกาเปล่า อืม เหนื่อย ตาเปื่อย
อ่าพอแล้ว
จะหลับแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วนะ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 
พอละ เดี๋ยว พอแล้วไม่ได้ ตอนแหล อืมเดี๋ยว เออเหรอเหรอเออ เออ อืมเออ เออ อืม อืม อืมทำไม ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไม กิ๊ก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  กิ๊ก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  อืม ทำไม เฮ้ยใครเอาอะไรมาจ้องอีกแล้วอายใครเอามาจ้องอยู่